หมู่บ้านหนูที่ไกลกันไปรู้จัก
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์ห้าตัวหนึ่งห้าตัว
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่หนูต้องรีบเรียนให้ได้ บอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนมีโอกาส
อ่าแล้วก็ ทำไม
เอาให้ได้เพราะอย่างเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ชีวิตของมูลเขาต้องใช้
โอเคเลยโอเคข้างล่างลองเลย
ชีวิตหนูขาดตรงนี้ มันต้องไปขึ้นสัญญาการได้
โดนบัตรเข้าแล้ว
ได้ยัง
บอก
โอเค อันหนูหนูเซ็ตหนูเซ็ตได้ยัง
บอกบอกกำลังหมุน
หนูเซ็ตแล้วปุ๊บอะนะหนูหนูหนูเซ็ตไอ้นั้นของหนูได้ยัง
เข้ามาได้นั่นแหละได้แล้วได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วก็เข้า Google
ฮะ
อะไรคะ
ไอ้โปรแกรมที่เปิ้ลบอกคือเซ็ตอีกอะ
ยัง
โอเคนะเป็นสิ่งที่หนูต้องรีบเรียนให้ได้
ศูนย์ห้าตัวหนึ่งห้าตัว
บอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนมีโอกาส
อ่าแล้วก็ ทำไม
เอาให้ได้เพราะอย่างเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ชีวิตของมูลเขาต้องใช้
โอเคเลยโอเคข้างล่างลองเลย
ชีวิตหนูขาดตรงนี้ มันต้องไปขึ้นสัญญาการได้
โดนบัตรเข้าแล้ว
ได้ยัง
บอก
โอเค อันหนูหนูเซ็ตหนูเซ็ตได้ยัง
บอกบอกกำลังหมุน
หนูเซ็ตแล้วปุ๊บอะนะหนูหนูหนูเซ็ตไอ้นั้นของหนูได้ยัง
เข้ามาได้นั่นแหละได้แล้วได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วก็เข้า Google
ฮะ
อะไรคะ
ไอ้โปรแกรมที่เปิ้ลบอกคือเซ็ตอีกอะ
ยัง
โอเคหนูไปเซ็ตโปรแกรมเลย นะเอาเอาเซ็ตโปรแกรมเอาเลย
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วก็
อันนี้
หา AnyDesk ใช่ไหม
อันนี้
AnyDesk ใช่ไหม
อืม
ฮะ
โปรแกรม
N
โปรแกรมรีโมทนะ
R
AnyDesk AnyDesk
D A
ติดตั้ง AnyDesk เพื่อจะได้คุยกับ ได้คุยกับอาจารย์ง่ายๆใช่ไหม
เพราะไม่ใช่ครับอันอันนี้ก็คือ
ดาวน์โหลด
อันคุณพิษณุเปิ้ลเป็นคนทำโปรแกรมเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเปิ้ลจะเข้ามาแก้ปัญหาคือ
ทางรีโมท
บาดใจผมครับเพราะว่าผมมีความสามารถอย่างที่ผมบอกอ่ะผมเมาแล้วผมพอละ คือคนอื่นเนี่ยการว่างอ่ะ
ดูเดียว
ท่านรองก็ได้คือผมเนี่ยการมดก็ตายอ่ะ
อันนี้ไอ้ ไอ้ อันไหน AnyDesk แล้วเข้า Google ดิ Google Chrome อ่ะคีย์
ยัง
ออกออกไปเลยออกออกไปแล้วก็คีย์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Google
อาจจะ ใจเย็นครับ
ฮะ
อันนี้ก็เป็น Google
นี่นี่เนตรจ้ะ คุณไปหาคุณเดินไปดูของเพื่อนคุณเลยเขาเขาทำอะไรไป
เมื่อกี้เราไม่ได้ฟังไง
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน
ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เอาได้หรือยัง
ยัง
เข้า Google ได้ยัง
บัวได้ไหม
ได้
ได้แล้วใช่ไหม
แล้วก็
โอเคได้แล้วปุ๊บก็โหลดเข้าไป
อันนี้เหรอคะกดที่ get get อะไรคะ get start
อันนี้
ฮะ
เปิด Google Chrome อ่ะ search อ่ะ Search Engine อ่ะเปิด
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดแล้วค่ะ
ก็ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดาวน์โหลดเรียบร้อย นะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยปุ๊บนะเอาละ
ดูเวอร์ชันให้ดีเนอะ
จะคุยเหรอ
เอาหนู เอา
เวอร์ชันสำหรับอะไรดู
ผมผมรู้ความหมายผม
ไม่เราเนี่ย
ให้ดีนะ
คุณถามคุณพิษณุได้คุณพิษณุขาช่วยหนูเออไม่ใช่ค่ะ
เปิดตัว เปิดตัวได้ไม่ใช่เหรอ
คนหนูคนทำต้องถามเพราะว่า บางทีเราจะไปถามแทนกันเอา ท่านครับอันเราออนติดปัญหาท่านท่านขอช่วยกันเอา
แล้วเราไปที่ Google
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่ะ ดาวน์
เปิดโปรแกรมเอา
ไอ้เน่อ่ะให้ให้เจ้าบัวมันทำให้สำเร็จก่อนเดี๋ยวยูมาอันนี้ยูใส่อะไรใส่ Google อยู่ไหนนะฮะฮะอ๋อสมัครยัง
เอา
ยังอาการจะ
อ๋อโถยังไม่ถึงไหน นี่นั่นสมมติฐานที่บอกว่ามีทุกคนนะผิด ยูยังไม่มีเลยนะสมัครใหม่เลย นี่ยังไม่มี Gmail
บอกครับอันนั้นเป็นเป็นหน้าที่ผมมาไปสอนรายละเอียดครับ
นี่เราสมัครได้อยู่
นะ
เราสมัครได้อยู่
เออเราเคยทำอยู่แล้ว
นี่เนี่ย
อินทรีย์คือสติ ก็ทำหน้าที่ระลึก สมาธิ กำจัดความฟุ้งซ่านเป็นต้นเสียได้แล้วก็เกิดเป็นสมาธินทรีย์ สมาธิพละสมาธิพละ กำจัดความ ไม่เป็นสมาธิหรือความฟุ้งซ่านเสียได้แล้วก็กลายเป็นสมาธินทรีย์เป็นใหญ่เป็นโตสำคัญเฉียบขาด ในการที่จะทำหน้าที่ของสมาธิ ปัญญาพละ กำจัด ให้สิ่งที่ไม่ใช่ปัญญา หรือตรงกันข้ามกับปัญญาออกไปหมดสิ้นแล้วก็กลายเป็น ปัญญินทรีย์ปัญญินทรีย์เป็นใหญ่เป็นโต ทำหน้าที่ของปัญญา โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกันก็ว่าสติ เป็นอิสระในการที่จะระลึกเอาปัญญาที่มีอยู่มา ทำเป็นสัมปชัญญะต่อหน้าอารมณ์ต่อหน้าเหตุการณ์ แล้วก็มีกำลังสมาธิเพิ่ม กำลัง สัมปชัญญะ สัมพันธ์กันอยู่อย่างนี้ ก็เลยมี พละห้าอินทรีย์ห้า ในการที่จะ พัฒนาสัญชาตญาณ ทีนี้ก็มาถึงหมวด โพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ด ที่จะพัฒนาการละ สัญชาตญาณนั้นเป็นข้าศึก ให้เกิดเป็นสัญชาตญาณฝ่ายโพธิ โพชฌงค์เจ็ดก็คงจะเคยจำกันได้ได้ยินกันมาแล้ว โพชฌะก็แปลว่าตรัสรู้คำเดียวกับโพธิองค์ข้าแปลว่าองค์โพชฌงค์ก็แปลว่าองค์แห่งการ ตรัสรู้หรือองค์แห่งโพธิ ธรรมะนี่สัมพันธ์กันโดยตลอด ถ้าเข้าใจดีแล้วจะเห็นว่าสัมพันธ์กันโดยตลอด และก็มีลักษณะที่ต้องมีครบทั้งเจ็ดองค์ด้วย แล้วก็สัมพันธ์กันด้วย ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ จึงจะเรียกว่าเป็นโพชฌงค์ ขึ้นมา โพชฌงค์ที่หนึ่งเรียกว่าสติ สติโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์เรียกสั้นๆว่าสติ นี่ก็คือ ความระลึก ได้รอบคอบทั่วถึงในธรรม ธรรมไหนเป็นหัวหน้าอย่างไรมันที่กล่าวแล้วธรรมไหนเป็นอุปกรณ์อย่างไรก็ลึกลึกมาได้หมด ธรรมไหนจะทำหน้าที่อย่างไรธรรมไหนเป็นเหตุเป็นผลของกันอย่างไรก็ระลึกได้ทั่วถึงในธรรมที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมด นี่ระลึก ถึงธรรมทั้งปวง รู้จักธรรมทั้งปวง เหมือนกับว่าเรารู้จักสิ่งทุกสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเรือนของเรา เราจึงสามารถหยิบไอ้สิ่งที่ควรจะใช้ในกรณีไหน มาได้ทันท่วงที เรารู้อยู่ว่ามีดอยู่ที่ไหนพร้าอยู่ที่ไหนเสื่ออยู่ที่ไหนหมอนอยู่ที่ไหน อะไรอยู่ที่ไหนกี่อย่างกี่อย่างในบ้านเรือนเรารู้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 หมด รู้จักหมด เราก็สามารถที่จะหยิบมาใช้ได้ทันท่วงที บางทีมืดมืดก็ยังหยิบได้ เพราะมันรู้จักได้ระลึกได้หมดนี่เรียกว่ามันมีสติระลึกในธรรมทั้งปวงอย่างอย่าง อย่างคล่องแคล่ว